เมื่อวานตอนเช้านะคะ มีคุณลุงเอาเครื่องมาให้หยกเช็คนะคะ เนื่องจากคุณลุงเติมเงินไว้นะคะ ไม่ได้โทรไปไหนเลย แต่เงินหมดนะคะ เงินในซิมหายไปได้ยังไงหนูดูให้ลุงหน่อยนะคะหยกก็เลยมาตรวจดู เราเนี่ยพุ่งเป้าไปเลยไปดูก่อนว่าข้อความเสียตังค์เข้าเครื่องคุณลุงแน่ๆนะคะ เลยทำให้เงินคุณลุงหายนะคะหยกก็เข้าไปดูอ้าวรายการข้อความมีแค่นิดเดียวมีแค่10กว่ารายการนะคะ แต่เราเปิดเข้าไปดูปรากฏว่าเป็นข้อความข่าวนะคะ ข้อความเสียตังค์นะคะ ข้อความเสียค่าบริการทั้งนั้นเลยนะคะ ส่วนข้อความฟรีนะคะ ข้อความจากระบบไม่มีเลยนะคะ แต่จำนวนข้อความที่น้อยในตัวเครื่องของคุณลุงนั้นนะคะ คือความจำเครื่องคุณลุงเต็ม ความจำเต็มเลยไม่สามารถจัดเก็บข้อความได้นะคะ ข้อความเข้าจากระบบนะคะ ที่เสียตังค์นะคะ ส่งเข้าทุกวันทุกวันนะคะหยกเลยทำการลบข้อความที่อยู่ในเครื่องออก หลังจากที่เราลบออกปุ๊บข้อความที่มันค้างอยู่ในระบบย้อนหลังอะค่ะ เต็มเลยนะคะ เงินคุณลุงอยู่ในเครื่องนะคะ เลยหายเงินในซิมเลยหายหายแบบไม่รู้เรื่องเลย เพราะว่าคุณลุงเข้าใจว่าข้อความไม่ได้เข้าแล้วนะคะ เงินก็เลยจะยังอยู่ ซึ่งเงินไม่อยู่เนื่องจากว่าความจำเครื่องเต็มนะคะ ข้อความก็ส่งมาปกติเลย แต่ว่ามือถือจัดเก็บไม่ได้นะคะ มือถือจัดเก็บไม่ได้ ข้อความก็เลยค้างจากระบบ เราทำการลบตัวข้อความเก่า เพื่อที่จะให้พื้นที่ในตัวเครื่องมันว่าง หลังจากนั้นข้อความที่ค้างเข้ามาเต็มเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเจอแบบนี้ให้กดโทรยกเลิกออกนะคะ ของใครที่ใช้ซิมเติมเงินนะคะ ก็จะรู้ตัวไวหน่อย เนื่องจากว่าเงินหมดแล้วเราจะรู้ตัวนะคะ ส่วนซิมรายเดือนล่ะ ไม่มีทางรู้ตัวแน่นะคะ จะรู้ตัวอีกทีหนึ่งคือสิ้นเดือนแล้วนะคะ คือครบเดือนกำหนดจ่ายค่าบิลแล้วนะคะ ไปจ่ายบิลอีกทีนึงก็จะรู้ตัวว่าอ้าว เงินเกินนะคะจ่ายใช้การเกินโปรเกินได้ยังไง ทั้งที่ว่าเน็ตก็ไม่ได้ใช้เกิน โทรไม่ได้โทรเกินด้วย เสียค่าบริการอย่างอื่นเสริมมาซะงั้นนะคะ อย่าลืมตรวจเช็คดูนะคะ ของใครที่เกินแบบนี้ให้กดโทรยกเลิกออกนะคะ ดอกจัน 137 แล้วโทรออกนะคะ เวลากดโทรยกเลิกให้ฟังเสียงปลายสายให้ดีนะคะ ฟังเสียงเจ้าหน้าที่จากระบบให้ดีนะคะ ยกเลิกทั้งหมดกดอะไรนะคะ เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่เขาจะแจ้งว่ากดยืนยันการยกเลิกให้กดอะไร ให้กดยืนยันการยกเลิกให้เรียบร้อยนะคะ ถึงจะยกเลิกข้อความอัตโนมัติได้นะคะ หลังจากที่เรายกเลิกข้อความออกค่อยมาเช็คดูค่ะ ว่าเงินเราจะหายเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ เพราะส่วนใหญ่จะเจอเคสแบบนี้ ไม่ว่าข้อความจะส่งมาหรือว่าโทรจากระบบมาเพื่อให้เรากดการยืนยัน อันนั้นแหละคือเสียตังค์นะคะ อย่าลืมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะหมั่นตรวจเช็คให้ดีค่ะ เพราะยังไง 137 ก็โทรฟรีอยู่แล้วค่ะ